น่ะนั่นนะมาแล้วครับต้อง4ตัวครับ4ตัว โอเคครับแบบนี้ เข้าแบบดื้อๆเลยครับ
คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้จักรยาน เอ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องโยโย่อีกเช่นเคยนะครับ ค่ายเกมน้องใหม่ครับ RG Slot ครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเด็กชายผู้มั่งคั่งนะครับ ต้องลองครับค่ายใหม่ ไปเบาๆก่อนครับ เบ็ด20 บาทครับ จะมั่งคั่งจริงหรือเปล่าครับ ได้ไหลนะครับ คูณ2ลงครับ70 บาทครับ เด็กชายผู้มั่งคั่งนะครับ จะมั่งคั่งไหมขอเพิ่มหน่อยนะครับเบ็ด40 บาท โอ้โหตัวคูณลงครับแต่ไม่มีตัวเชื่อม สวยงามครับแบบนี้ ไม่ลงครับ ไปต่อครับไปต่อครับ ต้อง3ตัวนะครับถึงจะได้ scatter ครับ น่ะนั่นนะมาแล้วครับต้อง4ตัวครับ4ตัว โอเคครับแบบนี้ เข้าแบบดื้อๆเลยครับ วันนี้เด็กไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ครับ 15 เกมฟรีนะครับ ไปเลยครับ ช่วงเช้าๆค่ายน้องใหม่ จะแจกไหมครับ โอเคครับแบบนี้ คูณ3ลงครับ โอเคครับคูณ5เป็นคูณ8ครับ ไปเรื่อยๆครับโอ้โห คูณ5ลงอีกแล้วครับ โอเคฮะ คูณ16ไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ อ้าว ไม่มีตัวเชื่อมโอ้โห เน้นๆดอกนี้ครับ เน้นๆครับ
เอาบั้มบั้มมันน่ะ
ตายตายตาย
คือลือน่ะ
ค่ายน้องใหม่ดีจริงๆครับ สายปั่นห้ามพลาดเลยครับ เล่นค่ายนี้มีกินมีใช้แน่นอนครับโอ้โห มาถึงก็แตกเลยครับ <laughs> ค่ายใหม่มันเข้าง่ายครับ 2,560 บาทครับ โอเคครับแบบนี้ ตัวคูณลงหน่อย โอเคครับ คูณลงหน่อยครับ โอ้โหคูณไม่ลงครับมาอีกแล้ว คูณ3ตัวครับไม่มีตัวเชื่อม โอ้ย มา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  โอเคครับแบบนี้ คูณ4ลงเพิ่มครับ หา คูณลงรัวๆครับ คูณลงรัวๆมาสิ ตัวคูณหน่อย ต้องได้ตัวคูณด้วยนะครับถึงจะคูณเพิ่มครับ โอ้ย เน้นๆทุกดอกครับ เน้นโอ้โห เอาโอ้โห ขออีกหน่อย ช่วงเช้าๆครับ 3,936 บาทครับ หมุนไม่ถึง5 ทีครับ <laughs> เข้าง่ายจริงครับค่ายนี้ โอ้ยตายตาย มาแบบนี้
ว้าว
ค่ายใหม่น้องใหม่โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ค่ายน้องใหม่ ค่ายน้องใหม่ มาอีกแล้ว โดนเด็กหลอกเยอะ โอ้โหมันหลอกอีกแล้วครับ <laughs> เด็กหลอกครับ ทำท่าจะลงไม่ลงครับ คูณ8ลงครับ โอเคครับเป็นเรื่องครับ ขอไหลอีก โอเคครับโอ้โห แบบนี้คูณ8ครับ ตูม348 บาทครับ อีกนิดนึงครับอีกสัก 4-5 หมุนครับ โอ้โห ค่ายน้องใหม่ดีจริงครับ RG สล็อตครับแนะนำเลยครับสายปั่นห้ามพลาดครับ วันนี้น้องโยโย่ก็จะขอลาไปก่อนนะครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับโยโย่กลับลาสวัสดีครับบ๊ายบายครับ